ยายทำนะ
สวัสดีท่านนายกมาทีคงก็วันนี้ผมจะมาบอกเรื่อง
ด้วย ใส่หมูสับ
ประมาณ ไอ sub ระหว่าง
นี่มีแต่
1,000 sub นะครับ1,000 sub นี่หากเราไปโปรโมทนะครับโปรโมท map อื่นนะครับ
โปเตโต้
1,000 sub นะครับ ถ้าเราไปโปรโมท map อื่นเนี่ยมันจะได้นี่เท่าไหร่นะครับก็คือ มันการสนับสนุนนะครับก็คือ 1,000 sub ในแอป Steam นะครับจะเอา แอป Steam ก่อน บางที 1,000 sub บางคนเขาก็มีข้อเสียนะครับก็คือ เราไม่จำเป็นต้อง 1,000 sub เราไม่จำเป็นต้อง 1,000 sub แบบ ก็โปรโมทได้มาก ใน map เล็กๆได้มากกว่า10คนแล้วนะครับ สมมุติว่า เราไปโปรโมทแบบไหนเนี่ย ก็คือ 1,000 sub เนี่ยจะโปรโมทได้ประมาณ ก็คือมันจะโปรโมทได้ คนอาจจะเข้ามาเล่นประมาณราวๆ5คนนะครับอย่าง ถ้าเป็นต่ำที่สุด แล้วก็10คนถ้าเกิดเยอะกลางๆอ่ะ แล้วก็ประมาณสัก10แล้วก็20คนนะถ้าเกิดมากที่สุดนะครับ ส่วนถ้าจะให้ดีนะต้อง คนที่จะคิดจะโปรโมทแมปใหญ่ๆนะครับจะต้องมี sub ที่เยอะมากๆนะครับ 1,000 sub นี่ ไม่พอนะครับแต่ถ้าเป็น100 sub ล่ะ100 sub ใน YouTube อ่ะนะครับถ้าเราไปโปรโมทแบบอื่น ก็จะได้คนประมาณเฉลี่ยนะครับ3คนนะครับ แล้วก็ กลางๆก็อยู่ที่มัน7คนนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่แล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่15คนนะครับ ซึ่งมันก็ใกล้เคียงมากสมมติว่าถ้าช่องjadakada Ch เนี่ยประมาณ800 287 sub นะครับคือ280 sub เนี่ย แล้วไปโปรโมทแบบเนี่ยอย่างช่องผมอาจจะมีคนเข้ามาเล่นอยู่ที่ประมาณ4คนนะครับ แล้วก็9คนนะครับถ้าเกิด กลางๆนะครับ สมมติถ้าเยอะกลางๆก็จะอยู่ที่อันนี้7คนนะครับ นี่เป็นสมมติถ้าช่อง100 sub จะโปรโมทได้ประมาณ200คนนะครับจะ2คน อันนี้ก็จะเป็นประมาณ4คน นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น10ผมให้ผมเดาใหม่นะครับ อันนี้จะได้ ประมาณ6คนนะถ้าเยอะสุด ถ้าเป็นช่อง280 sub เนี่ยถ้าโปรโมทได้มากสุดจะอยู่ที่11คนนะครับ อันนี้คือเยอะสุดแล้วนะครับแต่ถ้าเป็น 1,000 sub จะได้เท่านี้นะครับ20คน ถ้าเป็น 10,000 ล่ะชม 10,000 นะครับ ถ้าเป็น 10,000 จะได้มากจะได้เกิน จะได้เยอะหน่อยครับ ถ้าไปโปรโมทแบบนั้นอ่ะมันจะได้คนก็คือเกิน ประมาณ1เกิน27คนนะครับ คือไม่ต้องแปลกหรอกว่าถ้า10,000 sub เนี่ย สมมติถ้า7,000 sub ก่อนนะครับก็คือ YouTube ช่องอื่นๆเนี่ย YouTube ช่องหนึ่งที่เขามาเล่น City ไทยบ่อยๆนะครับ แล้วเขาติดรูปปั้นเนี่ย คือจะตั้งแต่7,000นะเดี๋ยวดูที่10,000กันดีกว่า10,000นะครับ จะโปรโมทแมปได้ประมาณ27คนนะครับ คือถ้าเราไปลงอัปเดตแมปไหนเนี่ยจะได้27คนนะครับ แล้วก็ถ้าเยอะกลางๆก็จะอยู่ที่มัน ประมาณ72คนนะครับ แล้วก็เยอะสุดอยู่ที่138คนนะครับ คือเอาง่ายว่า
อร่อย
ถ้าเราจะไปโปรโมทแมปไหนเนี่ย คือ
อร่อยของมึง
sub จะต้องเกินประมาณ10,000นะครับ ถ้าเกิดเป็นแมปใหญ่ๆ ก็ต้องเยอะๆนะครับแต่ของผมมา280 sub นะครับหากเรามาโปรโมทแบบและอย่างนะครับคนพวกนี้เขาก็ ถ้านานเข้านะครับคือเขาอาจจะไม่ได้เล่นตลอดก็ได้นะครับ อาจจะแบบมีการ คือคนอ่ะอาจจะเข้ามาเต็มที่ก็อาจจะอยู่ที่ ตอนนี้คือมีคนเข้ามาเล่นนะ5คนคุณผู้ชมที่ผมลงคลิปไปเนี่ยมี FC มาเล่น5คนนะครับ ก็คือในระหว่าง 3-5 คนนะครับ นะครับแล้วเขาก็เล่นถาวรนะครับ ซึ่ง สมมติถ้าเป็นแสนซับเนี่ย ไปโปรโมทแบบนั้นอ่ะจะมีคน คือจะมีคนที่จะมาเล่นเนี่ยเกิน 1,270 คนก็คือง่ายจะเกิน600กว่าคนเลย ถ้าไปโปรโมทแบบนู้นนะและนี้จะเกิน 2,000 คนนะครับ ถ้าเป็นช่องแสนซับจะเกิน2จะได้เกิน 2,000 คน แล้วก็เยอะสุดจะเกิน 3.8 พันคนนะครับ นี่คือเยอะสุดนะ ถ้าเป็นช่องดังๆอ่ะผู้ชมจะโปรโมทได้เยอะกว่า นะครับเอาง่ายว่า คือเอาง่ายว่า ถ้าไม่จำเป็นต้องไม่ต้องเป็นต้อง 1,000 sub เสมอครับ คนที่ช่อง100 sub เนี่ยไม่จำเป็นต้อง 1,000 sub นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับช่องเรา sub น้อยๆแต่ยอดวิวนะครับเยอะเยอะก็มี พอยอดวิวเยอะๆเนี่ยคุณก็สามารถโปรโมทได้มากกว่าคน 1,000 sub เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเพื่อนผมก็เคยมีนะครับ ไม่จำเป็นต้อง 1,000 ก็ได้นะครับแต่ 1,000 โอกาสจะได้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่า เท่าที่ผมดูนะครับ คือแล้วแต่ด้วยแหละนะครับบางคน 1,000 แต่ว่าคนดูน้อยก็มี นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวหาก่อนนิดนึง อย่างบางคลิปนะครับผู้ชม เดี๋ยวมาหาก่อนคนนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ย เพื่อนผมก็ เยอะเยอะเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมหานะครับ ไอคนเนี้ยนะแบบเนี้ย สมมติถ้าอันเนี้ยนะครับ อันนี้คือ 1,470 เลย ซึ่งมันเยอะมากนะช่องเขาน้อยกว่าเราอีก แต่ช่องผมเคยมีอะไรเยอะไหมนะครับ ช่องผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะหรอกในช่วงนี้ ถามว่าช่องผมก็ ซับมันก็ไม่ได้ขึ้นเองอ่ะชมก็ต้องโปรโมทประจำแต่ผมก็มีช่องใน Steam อยู่นะ คือช่องใน Steam มันก็พันกว่า sub ก็จริงนะครับ แต่มันก็ไม่ นี่เสมอไปนะครับช่องใน Steam ผมก็ประมาณเท่าไหร่วะ 1,000 กว่านะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้อันนี้15นี่ เอาเรื่องนะโอเค อันนี้ก็ สมมติถ้าตอนโปรโมทเนี่ยนะครับ มันได้ก็ นี่ผมไม่รู้นะ แต่ว่า ถ้าเราไปโปรโมทแบบไหนเนี่ย คือจากที่เท่าที่ดูมานะครับ ถ้าเป็นแบบดังๆเนี่ยนะครับจะคิดจะโปรโมทเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกคุณผู้ชม แล้วมันไม่สามารถทำให้คุณ ใหญ่ได้หรอกคุณผู้ชม ถ้าคุณจะใหญ่ได้คุณต้อง ไอ้นี่เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก RTA แบบพวกคนเล่นน้อยๆเนี่ย คุณโปรโมทแล้วมันได้ แบบแล้วมันทำให้คุณใหญ่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบใหญ่ๆ แบบที่เขาเล่นเยอะๆคุณไม่ต้องไปโปรโมทหรอกนะครับ มันไม่คุ้มนะครับ แต่ นอกจากช่องคุณต้องดังฐานเดียวนะครับ อันเนี้ยคือผมรู้อยู่นะครับ ถ้าไปโปรโมทจะได้เท่าไหร่นะครับ มันแล้วแต่ คือ ใน Steam ผมมี 1,001 นะครับ ผมเคยโปรโมทได้มากสุดคือ7คนนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในระดับกลางอยู่ อันนี้ก็เล่นระดับต่ำดิ สำหรับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้กันไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้าโอเค